เจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ก่อนที่เราจะออกไปลุยกันต่อนะน้องแอร์นะ คือผมอยากจะพูดถึงกฎกติกาการส่งโปสการ์ดมาหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราขอเปิดให้เริ่มส่งกันมาได้แล้ว แต่ว่าเราจะไม่เอา 10 คนแรกนะฮะ ผมจะขอเป็น10 คนที่เราจะใช้วิธีการสุ่มแทนละกัน โดยเราใช้เวลานะครับผม ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยนะฮะ ซึ่งก็จะเหลือเวลาประมาณ 5 ชั่วโมง ส่งเข้ามาที่เดิมนะฮะ ที่ gift@lg10daysinkorea.com นะครับผม ช่องทางเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราจะไม่ต้องรีบกันแล้วตอนนี้ไม่เอาแค่ 10 คนแรก เพราะว่ามีน้องๆหลายคนบอกว่าโหบางทีแบบ อาจจะติดธุระออกไปข้างนอกกับแม่ไปทำอะไรอย่างอื่นพอดีแล้วกลับมาไม่ทันนะครับ มันก็เลยเสียโอกาสไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราให้ส่งกันมาเรื่อยๆในเวลาที่กำหนดแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอีกทีนึงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาค่อยๆส่งกันมา 5 ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้เริ่มส่งกันมาได้แล้วนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมกับน้องแอร์เดี๋ยวเราจะออกไปตะลุยกันต่อข้างนอก รู้สึกว่าน้องแอร์จะพาไปดู รู้สึกว่าเป็น dog cafe จะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูว่าจะน่ารักมีหมาน้องหมาเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ลองไปดูกันนะครับผมไปลุยเลยดีกว่า นะ